แต่เรามา ค้นคิดคือนวัตกรรมใหม่คือใช้เวลาแค่1 ปีครับสามารถเก็บผลผลิตได้
นวัตกรรมใหม่นี่จ้ะ
นวัตกรรมใหม่
จ้ะ
นวัตกรรมใหม่ก็คือของใหม่ๆ
เฮ็ดแบบไหนเนาะของใหม่ๆนี่
ครับเดี๋ยว
สิพาเฮ็ด
ทีนี้มะขามของเรานะครับสมมติเรามีมะขาม พื้นบ้านของเราที่เราปลูกไว้หรืออะไรเนี่ย หรือเกิดหัวไร่ปลายนาก็ได้ แต่เราก็ไม่ต่อไปเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปซื้อพันธุ์ เราก็มา ใช้นวัตกรรมใหม่ คือเราปลูกมะขามไว้มะขามเปรี้ยว พื้นบ้านเรานะปลูกไว้ประมาณสัก3 ปี 4 ปีเนี่ย ทีนี้เราก็ พอต้นประมาณเข้าแขนนะเราก็มาตัด
จ้ะ
ให้สูตัดประมาณเพียงเอว ตัดปุ๊บ มันก็จะแตกก็ประมาณขนาดนี้นะครับ แตกพอมันแตกประมาณเดือนมันจะแตกประมาณขนาดนี้ เราก็เลือกกิ่งที่ว่าเราจะทำเป็นไอ้ กิ่งที่ว่าเราจะเป็นเอาเป็นพันธุ์เนี่ยเราก็มาตัดนี้เลย ทีนี้เราก็จะตัดเสียบแบบสะเดานี้แหละครับ
โอ้นวัตกรรมใหม่
ก็ ครับอันนี้ก็ให้มันประมาณสัก2 ตา เราก็จะผ่านี้นะครับถ้าว่าเราใส่ด้านข้างแบบนี้ ใส่แบบนี้ มันจะไม่ค่อยติดครับเพราะมันจะเป็นเหงื่อถ้าเป็นเหงื่อปุ๊บ แผลมันจะดำ แล้วมันก็จะแห้งตายไปเลย แล้วก็ประมาณนี้แหละครับ ทีนี้เราก็จะเฉือน นี่ครับให้มันติด ด้านนี้หรือด้านนี้ก็ได้อันนี้ให้มันติดด้านนี้
ปีที่
ทีนี้แบบไอเซลล์มันก็จะได้ไอ ส่งน้ำเลี้ยงอะไรหากันได้ ทีนี้เรา อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณเดือนเหมือนกันเนี่ย มันก็จะแตก ต้นหนึ่งเราก็ใช้เราก็ทำประมาณสัก5 กิ่งก็ได้ ให้มันสมมติว่ามันไม่ติด2ให้มันติดสัก3ก็ยังดี เขาก็เลยถามผมว่าเอาทำไมไม่มีในตำรา เอาก็เหมือนคนสร้างบ้านเลยครับเราก็คิดเอาเองในบ้าน นี่แหละครับทีนี้เราก็ต้นหนึ่งเราประมาณต้นเท่าแขนอะไรนะ ทีนี้เราก็ใช้ประมาณ3ติดประมาณ3กิ่ง พอ3กิ่งขนาดเดือนหนึ่ง จะทำกิ่งพันธุ์เราปลูกจะใช้เวลาถึง2 ปีถึงเราสามารถทำกิ่งพันธุ์ได้ แต่เราจะเอาผลผลิต ถ้าเราปลูกปกติจะใช้เวลาถึง4 ถึง 5 ปี
5 ปีพู้นแล้ว
ครับ
ธรรมดา
แต่เรามาทำนวัตกรรมใหม่ใช้เวลาแค่ปีเดียวครับ
หมายถึงว่าเขาปลูกเป็นต้นแบบนี้เนาะค่ะ
ครับปลูกเป็นต้น
ปลูกเป็นต้นเนี่ยแล้วมันสิมีกิ่งหลายๆกิ่งแบบนี้เนาะค่ะเขามาเลือกว่าเขาสิเอากิ่งใดแน่
ครับแล้วเราตัดก่อน
ตัดตอนแบบนี้ก่อนเนาะค่ะ
ตัดก่อนทีนี้ก็ให้มันแตก
อืมแบบ
แต่มันก็จะแตกประมาณ20-30
อืม อืมแล้วเขาก็มาเฮ็ดแบบนี้เห็นไหมคะ
ครับแล้วเราก็มาเลือกเสร็จเราก็ดูกิ่งขนาดนี้
อืม
แล้วเราก็
ตัด
ตัดแล้วก็เสียบ
อืม
ทีนี้แบบมันหารากมันหาอาหารเก่งเนาะมันรากหาอาหารมันกว้างแล้วนะ
ค่ะ
ทีนี้มันก็จะส่งประมาณ3กิ่งมันก็จะโตไว
อืม
แค่ปีเดียวมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่แล้ว นี้เราต้องใช้ไม้ค้ำตลอดเลยนะครับ
เขาบ่จำเป็นต้องปลูกไหม
เพราะมันจะพุ่ง
ถ้างั้นนั้นเราต้อง แยกออกไปลงดินบ่หรือว่าปล่อยมันอยู่แบบนั้น
จะแยกลงดินไงมันอยู่ในดินมันอยู่ในดินแล้ว
หมายถึงว่าต้นเนี่ยมันมีไม้จากมะขามส้มเป็นมะขามหวานทั้งสิ้นค่ะคือเขาสิเอาต้นนั่นเป็นต้นที่มันเป็นแม่
ครับ
ต้นหาอาหาร
เลี้ยงเออเขาก็เลยมาตอนเรามาเฮ็ดแบบนี้ เออแต่ว่าแบบนั้นคือเขาต้องตัดออกไปปลูก
อันนี้เราต้องทาบเขาเรียกทาบกิ่งอันนี้นวัตกรรมใหม่
เออ เออเขาจะได้ตัด
อันนี้นวัตกรรมใหม่นี่
อันนี้คือ ต้นเดิมแต่ผลผลิตจะเป็นจากต้นเดิมจะเป็นต้นมะขามส้มแต่จากเขาเฮ็ดแบบนี้ปุ๊บเขาเอามะขามหวานมาใส่มันสิกลายเป็นต้นมะขามหวานไปโดยปริยายแล้วก็ทีนี้ การให้ผลผลิตเร็วกว่าปกติแม่นบ่ค่ะเออ
ครับ เพราะว่าปกติของมันถ้าเราเอาเม็ดหรือต้นทาบอะไรเนี่ยมันจะมีกิ่งประมาณ40-50กิ่งเนาะมันจะเยอะทีนี้
โอ้ยก็ว่าแหละแห้งนั้นแห้งหลาย
เราเอาแค่3กิ่ง
อืม
ทีนี้มันก็จะพุ่ง ทีนี้กิ่งมันก็จะ โตมันก็เท่าขนาดที่ว่าเราตัดนั่นแหละแค่ปีเดียว
ถ้าเรามีซื้อมาใส่กับต้น
ถ้าปลูกรุ่นเดียวกันนะ
นี่ต้นนี่ เขา
ก็ลองดูอาชีพคำว่าเกษตรกร บางครั้งถ้าว่าเราคิดใหม่ๆมันก็ไม่จนหรอกครับ
แม่นบอกว่าถ้าในจังซี่น่ะ อย่างแบบต้นมะขามเขาน่ะเป็น20 ปีแล้วคือมันโกงแบบมันตัดยากแล้วเขาก็ใส่แบบนี้ได้บ่
ได้ครับ
ได้เนาะ
แต่ว่าผมก็ไม่นิยมครับ
แม่นบ่ค่ะ
ผม
ทำไมล่ะ
ไม่ส่งเสริม คำว่าคนแก่เอามาทำไอ้คนแก่เนาะ
เอาแล้วเนาะ
คนแก่เอามาเอามาทำสาวก็ลองคิดดู
โอ้ยอย่าว่าใส่กันเลยอย่า
ไม่ถ้าเปรียบเสมือนนะ
จ้า
แมนค่ะ
สมมุตินี่ว่าฟังเลยสมมุติจังสันนี่แหละแก่แล้วสิไปทำสาวก็ทำอะไรดิ
ก็บางทีเรา
มันบ่มีเสียงบ่มีต่อไปแล้ว
ครับ มันก็ไม่เหมือนไอ้เราปลูกใหม่ก็ใช้เวลาไอ้ แค่2-3 ปี หรือเราจะปลูกต้น มะขามธรรมดาก็ได้เรา
ไอ้ว่าเขาแล้วไอ้ว่าต้นมะขามเขาแล้วก็คืออะไรเขาวนมันมีราคา
ครับ ทีนี้เราก็ลองคิดดู คือว่าเกษตรกรแบบสมมติว่าเราเรียนอ่ะ เราไปเรียนในเมืองนะเราก็ได้ความรู้บางครั้งเรากลับมาบ้านอันตัวนั้นเราไม่ได้เอามาใช้เลยบางครั้งเราก็ปล่อยทิ้งเฉย ก็ลองหันมาดูครับ ที่1 ไร่ 2 ไร่ก็สามารถเป็นเกษตรกรได้สามารถสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวได้ ใครจะลองบ้าง มีใครลองไหม ลอง ลองเลย เอาลอง
แต่ว่าถ้าอยากไปเยี่ยมชมสวนนี่ก็คือ
ก็เบอร์โทรไปก่อนครับ
เดี๋ยว เบอร์ค่ะเบอร์ ขอบคุณนะคะ
098
098
226
226
2408
0
2408
อย่างนี้มาเกี่ยว
20 จังหวัดก็ติดอันดับ3ก็ยังดีอยู่
อยู่สวนนี้มีพันธุ์ขายทุกอย่างไหมคะ
มีแต่มะขามครับส่วนมาก
อยาก
จะสะเดา
ได้สะเดามีไหมคะ
มีครับ เมื่อวานนี้ก็ส่งขายก็ส่งไปทั้งไปขาย60 บาทครับ
เอาไปถึงสวนจังบาทจ้า
ก็ราคาเดียวนะครับ
คันนั่งเล่นก่อนแต่น้องไปเลยค่ะ
ก็สอนอยิ่งแพงครับ เพราะว่าเราสอนแล้วเพราะว่าเราจำหน้าได้แล้วสอนแล้วถ้าทำไม่เราไม่เอาไปทำเราก็จะคิดจาก60ก็เป็น120
โอ้ย ก็เป็นแค่ได้อยาก
คือเราอยากให้วิชาครับเราไม่อยากให้ไปซื้อ
สินะเพราะว่าโบรู้จากพันกระเดาพันหวานสีบ้านเขามันไม่ค่อยมีเสีย
อันนี้สะเดาทวารมันออกผมหน่อย
นั่นแหละค่ะบ้านเขาไม่ค่อยมี ที่บ้านหนูน่ะไม่ค่อยเจอ
ครับก็ซื้อไปแค่ต้นเดียวก็พอทีนี้เราก็ไปทำกิ่ง
นั่นแหละค่ะไอ้ยาทอด120เนาะ
ไม่ถ้าว่าไม่ แบบบางครั้ง ผมก็ไม่กลัวคนที่ว่าจะมาทำแข่งหรอกครับผมอยากให้เป็น
โอ้ยมันบ่มีเวลาทำแกง
ถ้าพ่อญาติคนไม่ให้แข่งพ่อมาสอนแบบนี้หรอกค่ะ
ผมแบบเราก็อายุมากแล้วนะเราก็อยากถ่ายทอดให้คนรุ่นหลังๆก็แบบเราคิดได้ขนาดนี้ก็อยากให้คนรุ่นหลังเขาคิดได้เพิ่มอีก
แล้วไปทาบกิ้ง
เอาก็เลยคิดว่าเอาเราทาบกิ่งครับ ประมาณ 3-4 โมงก่อนกว่าเราจะทำตัวนั้นตัวนี้เสร็จนะ ก็วันหนึ่งก็ได้วันละ200กิ่ง200กิ่งกิ่งละ40 บาทก็ลองคิดดูมันก็ดีกว่ารายได้อย่างอื่น ช่วงระยะเวลาเราทำ ปีนี้ก็ 5,000 กิ่งก็ขาย ยัง ไม่พอเดือนกว่ามั้งหมด
มากกว่ารายได้ทั้งปี
ก็ตอนที่แรกก็ผมก็มีที่อยู่20 ไร่อะครับ ทีนี้ก็มาทำเราก็ทำบัญชีเราก็รู้ว่าไอ้ รายจ่ายของเราจ่ายไปไหนเราก็มาพยายามมาอุด ทีนี้จาก20 ไร่เดี๋ยวนี้ก็เป็น90 กว่าไร่ เดี๋ยวนี้เราก็ทำครบวงจรคือ เลี้ยงควาย ควายยักษ์นะ
เป็นแบบไรจ้าควาย
ควายยักษ์ ก็สูงท่วมหัวนะครับ ก็หนักเป็นตันนะ
โอ้ จะลมลงหันมามีสีดอก
ทีนี้ เราก็เอาหญ้าจากสวนก็มาให้ควายก็ เอาขี้ควายไป ใส่สวนใส่อะไร ทีนี้ อาหารปลาเราก็ไม่ต้องให้ คือควายลงนอนน้ำเนาะ มันก็จะเป็นน้ำเขียวมันก็เกิดแพลงก์ต้น
แล้วปลาก็กินอยู่ในหันเลยจ้ะ
ครับ ปลามันก็มีแต่ปลาอ้วนนะ คือ ปลาผักอะไรเราก็ตัดหมดคือตัดวงจรตัวที่ว่าเรา ที่จะต้องจ่าย
จ้ะ
คือก็ลองคิดดูครับ ค่ากับข้าววันนึงไม่ใช่น้อยเลยนะ
อู้
บางครั้ง 100นึงก็ยังแค่ได้เวลาเดียวก็มี
ร้อยกว่า ร้อย
มือภาพละร้อยอย่าง
150จังบ่พอ
ครับ
ต่ำ
ก็เราลองมาคิดดูสมมุติว่าเราตี เราว่าค่าแรงวันละ300 บาท วันละ300 บาท ก็วันหนึ่งเราจ่ายไปเท่าไหร่ บางครั้งติดลบนะ
500
ก็ลองคิดดูสมมุติว่าเราไปทำงานของตัวเองอะทำแบบเราไปรับจ้างเขา ผมว่ารวยนะ
โว้ยตายเนี่ยมัน
ครับทีนี้เวลาเราจะตีค่าแรงตัวเองนะเวลาเราไปไล่ ก็ไปนอนแต่เป มันตีค่าแรง300ก็ไม่ได้นะ
บ่ได้ดอก
มีใครทานยังอีกบ่คะ
มีใครสนใจอยากทดลองไหม
บ่ยันมีดบาดมือสั่น
ไม่
เออทดลองทดลอง
เขียนขึ้นมา
เป็นมี
เอาละทีนี้อย่าเอาสูงหน่อย
อ่ะ ไม่ติดไป
เอาให้มันเข้า เนื้อไม้สักหน่อย นี่ครับ เอาอ้อมเข้าเกินไปเอา ให้ออกมาสักหน่อย อีกสักหน่อยอีกไปอีก เอาไปอีก
ได้เยอะไหมครับ
พอละ
จริงไหมครับทีนี้ครับ
ตัด
ตัดออก
ไม่ต้องตัดก็ได้ เอาถุง ใช้ถุงสวมไม้ตัวนั้น
เอา
ใช้ถุงก่อนถุงหิ้ว
ถุง
ใส่ถุง
หิว ใส่บักขามในถุง
นี่แหละครับ
เออ
ลูกศิษย์ก็กลัวกระดาษครูกันเยอะ
นี่นะครับ
ขนาดคูกับซ้ำนี่แต่ไป
เอ อ
ย่างกลัว
มัด
มัดว่า
ทีนี้ก็มัด
มัดมัดมัด
มัดให้แน่นนะครับ
ไม่ต้องแน่นเลย
เอาบอโยโย่แล้วครับ
ดึงครั้งเดียวพอครับ
อ่า
ทีนี้ก็เอามาเลยครับ
มาเททะมา วัด
กะประมาณที่เราจะเฉือนออกให้หลบแผล
ประมาณนี้นะครับ
เฉือนครับเฉือนด้านในครับไม่เฉือนแล้วออกเลย
ตัดเลยใช่ไหมครับ
กะนี่กะนี่ดูนี่
เขียนออกเลยนะครับ
ครับเฉือนเอายาวๆไอ้มัน
ยาวแนวยาวแนว
เฉียง
ขึ้นมาอีก
หืม
เป็นเฉียงขึ้นไป
พอไหมครับ
ให้มันบางสักหน่อยไหน
หืม
ทำแบบนี้
ตัดออกเลยมะ
โอ้
ปากฉลามอ่ะ
แต่อันนี้เราห้ามเอามือลูบนะครับ บางทีอาจจะเป็นเชื้อโรค อันนี้เราก็ปาดออกดีกว่ามันจะได้เห็น
ก็ทำแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
นี่ไง
นี่ครับเดี๋ยว โป้มือครับนิ้วมือ เดี๋ยวดูนิ้วมือผมครับ โป้มือ ทำเนี่ย
ครับ
ตอนนี้เราก็ได้รัด
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเห็นดูนะเราจับ ดัน
ได้
อ่า
ก็ทำไงต่อ
ลองปล่อยไปนิ้วชี้ ตัว
ขนาด สบู่ขนาดว่าเส้นติดๆมันแยบลง
อืม
ทีนี้เนื้อมันสนิทด้านใดด้านหนึ่ง
พันเลยครับทีนี้ครับ
พันครับ เนื้อให้มันสนิทแล้ว <laughs> นิ้ว พอเราพันเลยปุ๊บเราก็กด
เอานิ้วกดพลาสติกไว้น้ำ
เอานิ้วกดพลาสติกด้วย
อืม
พันขึ้นไปแล้วก็พับ
มันขึ้นมันขึ้น
เจ้าเฮ็ดเป็นเจ้าหัวมากเนาะ
เฮ้ยเฮ็ดโลด
<laughs>
เจ๊จะไปซื้ออยู่สวนแล้วดอก
ต้นละเท่าไหร่กัน
ตัวละ40
เวลาที่ขายที่20
แห้งหนักครับ
บอกสนอไปเพื่อเดียวตัวละ120
เอาแม่คือว่าสั้นเขาบอกกันแม่
เพิ่นบอกว่าไป
เพราะว่า
เขาแพง
เราให้ตำราแล้ว
นี่เขาก็ซื้อไปเป็นต้นพันธุ์ก่อน
อันนี้ใช้กี่อันครับ
ครับ
อันเดียว
เอาแล้วก็บอกกี่ว่า
อ๋อเพิ่นไม่มัดหลายคือตัวเนาะ
เฮ็ดได้ครับเอาเนี่ย
เอา อันนี้เลยวัด เลย
กี่รอบครับ
แค่นั้นพอ
อ่า
ทีนี้เราตัวนี้ตัว
อันนี้มัด
มัด
โอ้นี่ผูกไว้
ผูกไว้กันมันหลุด
อ๋อ
กัน
เฮาเฮ็ดอีหลีบ่ต้องตัดยอดมันถิ่มแม่นบ่ค่ะ
หลุด
ไหน
แม่นครับ
บ่ต้องตัดยอด
ไม่ต้องตัดแต่ทำแบบนี้อันนี้ว่ามันบาง
อันนี้มันเคี่ยงนะครับเลยตัดออกนะครับ
เคียง
นางสาวผู้
ที่จริงแล้วครับ
โอ้ยเฮียเตียเฮียเตีย
ยางตายหรอ
ผมก็ยังใจออกนะครับ
เว้ย
ตื่นเต้น
ขนาดครูกับซ้ำนี่จะไป
รายได้ดีเหมือนกัน
ดีอยู่แต่ว่าสงหลงในอันวิทยากรมีผัวยากคนนี้
ครับ
จ้า
ควายยักษ์
เจ็ดตัวละจ้า
ก็ซื้อมา ปีนี้ก็ซื้อ3ตัวก็500,000 กว่า ทีนี้ออกคลอดแล้ว2ตัวเขาก็ขอจอง ก็
อืม ซื้อมาจากไหนละจ้าผัวยาก
ผมซื้อมาจากอุทัยธานีครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวนี้เขาก็จอง ก็ขายถ้าว่าขายก็ประมาณแสนกว่าบาทเลยครับ
แล้วจ้า
บ่มีกะคิด
คิดว่าจะ ไปปรับ
มันสิไปปรับได้ยังไงวะ
ครับ
กันผู้สนใจ
ทีนี้ถ้าว่า อะไรไม่เข้าใจก็ลองไปศึกษาที่ศูนย์
โอ้ยบอยยันราคาบักขามตัวละ60
ใส่แว่นไปก็ได้ครับไปจำไม่ได้ ไม่เห็นไม่ดูละครเลยครับ เวลาเราดูละครนะเวลาใส่แว่นปุ๊บก็จำกันไม่ได้ ก็ลองเลือกดูครับอาชีพสมมติว่าเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเป็นมะขามก็ได้เราก็จะเป็นทุเรียนเป็นหลายๆอย่างเดี๋ยวนี้ผมก็เลย สั่งเม็ดทุเรียนมา10 กิโล คือเราเอามาก้าวเราจะทำแบบนวัตกรรมใหม่คือให้มันไอ ปลูกเม็ดก่อน พอประมาณสัก3-4 ปีเราก็มาเสียบยอดเพราะว่าซื้อมาปลูกแล้วมันตายครับ เผลอแป๊บเดียวก็ไม่ได้
แต่ว่า
อ๋อแต่ว่าต้นทุเรียนนี่เขาสิเสียบยอดกับต้นอิหยัง
ก็เอายอดทุเรียนนะครับ
บ่ต้นมันแหม
ก็เอาทุเรียนซื้อทุเรียนไอ้พื้นบ้านเขา
อ๋อ
มาจากพัทลุงโลละ100ก็โลนึงก็ได้ประมาณ40 เม็ด ตอนที่แรกก็ไปซื้อลูกมา ลูกละ500 บาทได้3 เม็ด โอ้โหมันไม่ไหวแล้ววันนี้ ทางเกษตรเขาก็แนะนำไปซื้อมาเยอะๆเดี๋ยวจะช่วยกินจะไม่ได้
จะได้เยอะ
ดูแบบก็ลองคิดว่าฝรั่งลูกฝรั่งนั้นมันเกิดในประเทศไทยนะ คนไทยกินแบบไหนมันก็กินแบบนั้นมันก็ความแข็งแกร่งมันมีครับ
มันก็สิบ่คือกันบ่เนาะจ้ะ
ครับผมก็คิดว่ามันจะคือกันครับถ้าว่ามันเกิดจากประเทศเขามันมาโตอยู่เมืองไทยนะมันไม่สามารถปรับ จะแบบคนไทยได้นะ มันคนที่อ่อนแอ ทีนี้ผมก็เลยมาคิดในจุดนั้นก็เลยลองมาปลูกเดี๋ยวนี้ก็เริ่มปลูกแล้วทุเรียน ถ้าไม่มีใครซักถามก็คงจะ <laughs> มีแค่นี้แหละครับ
จ้ะ
เมื่อ
ยกแม่ นะตบมือ
ก็หวังว่าทุกคน ถ้าว่าหาอาชีพไม่ได้ก็ลองเอาตัวนี้ไปทดลองใช้นะครับ ไม่งั้นก็ไปดูที่ศูนย์บางครั้งอาจจะมีความคิดความอ่านเกิดขึ้นก็ได้
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอ ลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ นี่ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ